เฮกันต่อเนื่องนะฮะเข้ากันอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะนะครับในสูตรนี้นะฮะก็จะเป็นในสูตรลับนี่นะฮะสูตรลับเข้าอีกแล้วนะครับยินดีด้วยเนาะใครนำสูตรนี้ไปจับนะครับก็มาในที่ใน4 2ตรงๆเลยนะครับผลที่ออกก็จะเป็นนะครับในที่ใน98 42นี่ สูตรลับก็คือ ผมไม่ได้ลงสูตรให้นะฮะก็คือเอาตัวเลขไปดูเลยนะครับเนาะอ่ะเนี่ย มี4มี6มี2นะในเลขเด่นนะครับ3ตัวเด่นเน้นๆเนี่ยบางท่านก็นำไปจับสลับกันใน4 6 2นะก็ยินดีด้วยนะครับขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็รอติดตามนะในคลิปถัดไปแล้วกัน ในคลิปนี้ก็มาดูใน2สูตรนะครับเนี่ย เนาะ อ่ะสูตรนี้ก็มี8อยู่เนาะ ส่วนในสูตรนี้นี่ก็ เกือบเลยเนาะนะครับ79ออกมา89นะก็มาตามใน2สูตรนี้เลยนะครับเนาะสูตรบนนะอันนี้บน แล้วก็สูตรนี้ก็จับได้ทั้งบนทั้งล่าง นะหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับผลที่ออกก็จะเป็นนะครับไปที่ใน98 42นะ สูตรนี้เป็นสูตร53 68นี่ อ่ะมาดูกันต่อนะก็เข้าบ้างเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสูตรนี้ก็คือจะเอาผลในมาทั้งหมดเลยก็เป็นที่ใน3 2 9 8 4 2 3 2 9 8 4 2นะฮะ อ่ะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะฮะหลักหมื่นนี้คูณด้วยเลขคูณที่6หลักร้อยคูณ7นะฮะแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคูณที่8นะครับ6 2เป็น12นะครับ8คูณ7 8 7นะ8 7ก็จะได้นะครับในที่8 7เป็น56นะ8 2เป็น16ก็6บวก6เป็น12 2บวกกับ2ได้4นะครับสูตรบวกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น5นะครับ4กับ5เนาะในหลัก10นะฮะ ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักพันนี้คูณด้วยเลขคงที่5หลัก10คูณ5กับ9นะครับแล้วก็หลักหน่วยนี้จะคูณด้วยเลขคงที่9 9 5เป็น45นะครับ4 5เป็น20 4คูณ9เป็น36นะครับ9 2เป็น18 5บวกกันกับ6เป็น11นะ1บวกกับ8ได้9สูตรบอกเพิ่มนะฮะ เพิ่มแต้มจาก9เป็น0แล้วก็ลดแต้มด้วยนะจาก9ลดไปแต้มไปก็จะเป็น8เนี่ย อ่ะได้แล้วสูตรนี้หลัก10 4กับ5หลักหน่วยเป็น8 9 0นะฮะ 4 5 ในหลัก10นะครับ หลักหน่วยเป็น8 9 0นะฮะสลับในสูตรนี้ใน งวดนะฮะ ของวันที่14ก็ในงวดที่แล้วนะครับตัวเจาะไม่เข้าดีนะ8 แต่8 4มันมาอยู่นะมันไปออกในตรงนี้นะครับมันก็ยังมาในเลขเด่นอยู่เนี่ยเนาะมาเด่น4เนี่ย3ตัวมา1ตัวในตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่า ล่าสุดนี่ก็แสดงว่าเน้น890เนาะ อาจจะเป็นเลขไหนที่จะมานะฮะเนี่ยสถิติก็1 2 3 4 5 6นะ6งวดเนาะลงงวดแรกหลุดงวด2หลุดงวด3ก็หลุดนะฮะแต่มันก็ยังมาเลขเด่นอยู่นะ หรืออาจจะนำนี่แหละเนี่ยบางท่านก็นำตัวนี้ไปตัดนะครับเนาะ3 4 5เนี่ย นำไปตัดกันกับในสูตรลับเนาะเนี่ยก็มี4นะ เนี่ยเลือกเอาชุด4แล้วก็5เนี่ย มันจะได้ตัดน้อยๆชุดเนี่ยเลขวิ่งเนี่ย890เดี๋ยวรอในสูตรลับแล้วกันนะว่าจะมี890ไหม นะครับส่วนในอีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตรนี้ เป็นสูตรบนนะครับชื่อสูตรว่า1010368นะชื่อสูตรนะฮะ ก็ผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่9842นะครับ ก็ในสูตรนี้เนี่ยนะฮะลงงวดแรกด้วยเนาะ ลงงวดแรกมาไหมก็ ใกล้เคียงเนาะ7 8 9 8แล้วแต่มันไปเน้นบนไงนะฮะก็เลยบนนี่ก็เลยไม่มีเลยนะครับนี่8กับ9นี่ก็ไปล่างนะครับ มาดูวันที่14กันนะครับว่าจะได้เลขไหนนะครับสำหรับในสูตรนี้ เน้นบนนะสูตรนี้นะฮะก็ผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นเนาะในที่3 2 9 8 4 2ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะก็ใครอยากได้ในสูตรไหนนี่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้เนาะ อยากได้สูตร3ตัวตรงๆหรือเลขวิ่งหรือสูตรไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับหาในที่ในหลัก10หลัก10เราจะนำนะครับในที่หลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่3นี่เหมือนกันแล้วก็หลักร้อยเนาะคูณด้วยเลขคงที่2นะครับ2หลักเท่านี้เลยนะฮะก็จะนะครับ93เป็น27 82เป็น16บวกด้วยเลขคงที่7นะนี่7เลขคงที่นะฮะ7บวกกับ6เป็น13 3บวกกันกับ7เป็น0ก็สูตรบอกเพิ่มแต้มจาก0เพิ่มไปก็จะเป็น1ในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยในชุดแรกนะฮะก็จะนำในหลักแสนเนาะคูณด้วยเลขคงที่8หลักหมื่นคูณ9นะครับ3 8เป็น24 2 9เป็น18นะครับ4บวก8เป็น12นะฮะสูตรบอกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น3ส่วนในหลักหน่วยนะครับอีกชุดหนึ่งหลักแสนนะฮะคูณ9เนาะหลักพันคูณ9นะครับ3 9เป็น27นะ9 9เป็น81 7บวกกันกับ1เป็น8นะครับสูตรบอกลดแต้มไปก็จะเป็น7 0 1 2 3 7 8นะฮะ0 1 2 2 3แล้วก็7 8ทั้ง2สูตรก็ มีชนกันนะครับเนาะหลักหน่วยชนกันในที่ใน8ก็ มีเด่น0มาด้วยเนาะ0เนี่ย ก็แสดงว่า0 0กับ8หรือเปล่านะที่มันชนกันเนี่ยเน้น0เน้น8หรือเปล่า ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นนะครับสำหรับในนะแนวทางหวยลาวเนาะก็นะครับก็ขอให้โชคดีด้วยกันงวดที่แล้วใครไม่ถูกเนี่ยนะครับงวดนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะเข้าก็เดี๋ยวรอในสูตรลับแล้วกันนะใครที่รอในสูตรลับก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะใครที่รอสูตรลับเม้นมาแล้วกันนะ ใครถูกกับในสูตรลับกันบ้างขอคนละ1คอมเมนต์กันหน่อยนะครับเราจะได้รู้ว่ามีคนซื้อตามมีคนถูกอยู่ผมก็จะได้ลงต่อนะครับเนาะมีใครอยากให้ลงต่อไหมครับสูตรลับ ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยกันนะครับ เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ